ตอนนี้เนาะความคืบหน้าของน้องฟ้าเนาะที่น้องชายซื้อ รถหกล้อมาเนาะน้องฟ้า ตอนนี้เขากำลังต่อ กระบะกันเนาะ ความคืบหน้าของน้องฟ้า ดูไปเรื่อยๆนะครับ
หมาแม่เหล็กเราไม่ต้องมายกไงอ่ะไม่ถึงเรากดสวิตช์ก็ดูดไอ้นี่เลยอ่ะ
เอาที่ไหนขันดิ ขันไปเรื่อยๆที่ไหน เอา ตึงเลย ขัดให้ตึงเลย หมดแรงง่าย
แย่สิแดดเผาทั้งวันทำกันทั้งวันเลย เออ แดดเผานี่เริ่มเย็นแล้ว
เอา
คนงานก็เริ่มแย่
มันดำขนาดหมายถึงมันเทได้เยอะได้เทได้น้อย
เยอะเยอะ
เยอะ
ที่ไหนมันรับดอกเท่าไหร่ ที่นี่แหละ ลองห้าหุ่นใส่ที่มันจะ
ตีหุ่นยังไม่เข้าเลย แต่เพิ่งไล่ระดอกก่อนนะทีนี้สาม
ช่าง ช่างอีก
ไงก็ไม่
ทีมงานจากคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
เพราะว่าโอ้โหไอ้นี้กำลัง
การต่อ
ทีมงาน
เป็นดำเกษตรครับ
ช่างบอย
จากช่างเลยครับเนี่ยจากช่างครับ จาก
ทีมงานช่างบอย
ผานสิงช่าง ผานสิงอีกแล้ว ผานสิงก็หมดผานสิงอีกแล้วผานสิง มาต่อกระบะดำอีกแล้ว จากดำดินไปดำเกษตร จะรับจ้างต่อแล้วนะติดต่อช่างสิงได้
ทีมงานครับทีมงานช่างบอย
ช่างทีมครับ แล้วก็ช่างชา ติดต่อได้ครับ ติดต่อเลย ทางนี้ของเราก็มีกันแค่นี้ครับ ครับรับงานครับอย่างน้อยก็คันละ2 คันต่อปีครับ ราคา ครับ
เมียช่างเมียช่าง ถ่ายเมียช่าง
ใช่ได้ไม่เอา
เนี่ยมัน ไม่เวิร์กเลยเนี่ย
ไม่ว่าเหรอ
โอ้ย
ก็สุดล้อ
ควายมา
โอ้โห
ใหม่
ก่อนจะรับงาน
ครับ ครับตอนนี้เราจะรับงานนะครับ
ถึงไม่ถึง
ซื้อตะวันใหม่ก่อน
รับงานต่อกระบะครับติดต่อช่างพีมนะครับช่างพีมกับช่าง
โอ้โหไม่ได้ ต่อ
ช่างพีบอกว่าก่อนจะรับงาน
สิงห์นะครับ แล้วก็ช่างชานะครับทีมงานคุณภาพอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการหาปลาหรือว่าจะเป็นการต่อรถดำนะครับติดต่อเราได้ครับ
ใช้เครื่องทางไว้ก็ให้ไป
รับคันละ2 ปี
ต่อยได้เจาะได้นะ
รับปีละ2คันครับ
แล้วสอง
ราคาคุยกันได้ครับติดต่อช่างชาช่างสิงห์เลยครับ
เอาอันแรกใช่ไหมอะ
ติดต่อได้เลยครับ เราบริการกันเป็นกันเองครับถ้าสนใจครับ
บอกเลย ซื้ อดอกตะวันใหม่ก่อนนะ
อืม
แต่นี่มันก็ถอดไม่ได้สิ
เขาบอกให้ซื้อดอกสว่านหรือสว่านใหม่เลยนะ
ราคาเป็นกันเองนะ
ครับ
เออโอเค
หัดต่อนะครับหัดต่อนะครับ
โอเค อืม
ถ้าชอบใจ
ถอดนี่มันใส่ยาก
วิดีโอชุดนี้กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ
แต่ถ้ามันเป็นขาต่ออย่างเงี้ย
ครับผม
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ครับผม
กดสั่งกางเกงให้ผัวใหม่ก่อนดูแล้ว หมดสภาพ
ตาลายแล้ว
ตาละ
เราก็ต้องตัดให้พอดีเนาะ
ครับนี้พอดีเลยครับไม่พอดี
มันต้องไปเกียร์ใหม่นั่นน่ะ
ต้องเปลี่ยนไปแยะ
เดี๋ยว
บอกว่ามันนั่น
ใช่ วันธรรมชาติ เดี๋ยวนี้ด้วยถึง
นี่ เกียร์ที่ไหน
มาไหมนะ